สวัสดีครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 585 นะครับ มีพระสวยๆ 26 รายการมานำเสนอนะครับ 23 รายการแรกก็องค์ละ 200 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ 24 25 26 องค์ละ 300 บาท เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปอันนี้นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID Line นะครับ MOORAM2 นะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ เริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 585 เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เริ่มด้วยสมเด็จ ผมมีหน้าที่ไลฟ์ให้ชัดส่งให้ตรงปกนะครับ ท่านมีหน้าที่ดูให้ชอบแล้วก็จ่ายตังค์นะครับ นี่นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยๆเลยนะครับ มีคราบฝุ่นคราบ ความเก่านะครับ พิจารณาเอานะครับ รายการที่ 1 รายการที่ 2 เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพิมพ์ปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็ชัดเจนดีนะครับ นี่เป็นปกโพปี 18 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผิดถูกต้องขออภัยนะครับ มองเห็นว่ามีตะกรุดฝังที่ด้านล่างนะครับ รายการที่ 2 รายการที่ 3 เป็นพิมพ์พระสมเด็จปกโพนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง ค่อนข้างจะเก่านะครับ แต่ผมไม่ทราบที่แน่นอนนะครับ ว่าเป็นที่ไหนนะ แต่เนื้อดีนะครับ เนื้อดีพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ พระฟอร์มตรงดีนะครับ ตรงดี เนื้อเต็มเลยนะครับ รายการที่ 3 รายการที่ 4 เป็นพระพิมพ์วัดเกตนะครับ เนื้อก็มีความเก่าแล้วก็มีร่อยๆตามข้างเหมือนกันนะครับ ตามภาพที่เห็นเลยนะครับนี่ เป็นรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 5 เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์ 3 ชั้นนะครับ พระองค์นี้เหมือนมีคราบกุนะครับ พระมีคราบกุนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามเหมือนเดิมนะครับ บอกไม่สวยก็ไม่ซื้อนะ ต้องบอกสวยไว้ก่อนนะครับ รายการที่ 5 รายการที่ 6 เป็นพระเนื้อชินนะครับ ยกมือสองข้าง เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ผมไม่รู้ที่นะครับ แบบนี้รายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 7 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นชุบนิกเกิลนะครับ หลวงปู่ทวดชุบนิกเกิลนะครับ ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับ ไม่ทราบปีนะครับ มีเลขต่อข้างล่างนะครับว่า ตอกว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ 44นะครับ เป็น number หรือพศผมไม่ทราบนะครับชุบนิกเกิลนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับปู่ทวดหลังอาจารย์ทิม รายการที่7นะครับรายการที่8เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับนางพญาอาจารย์ถนอมพิษณุโลกนะครับหลังยันดวงนะครับ เป็นรายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นปกนะครับ เป็นพระปกเนื้อดินนาดูนนะครับเป็นปกเนื้อดินนาดูนนะครับ ปกนาดูนนะครับปกนาดูน รายการที่10เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระกุเนื้อดิน ไม่ทราบที่นะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ แต่ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับนี่ เป็นรายการที่10นะครับ รายการที่11มาด้วยรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเก่าดีนะครับปีไหนพศอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ ได้มายังไงไลฟ์ไปอย่างนั้นนะครับ ท่านถูกใจก็ปิดไปไม่ถูกใจก็ดูแล้วก็ชมไปไม่เป็นไรนะครับ บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้เนาะ ทำตามหน้าที่นะครับในรายการที่11รายการที่12ก็ยังเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอยู่นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง หน้าตาน่ารักดีนะครับนี่ ตะไบก้นนะครับตัดช่อตะไบก้น พิมพ์ทรงสวยงามนะครับเป็นรายการที่12รายการที่13เป็นฤาษีนะครับ นั่งชันเข่าแบบนี้พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ ผมดูว่าเป็นฤาษีนะ เป็นฤาษีนะครับเพราะมีเขานะครับนี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อหล่อโลหะผสมนะครับเป็นรายการที่13รายการที่14เป็นพระพิฆเนศนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับ ภาพนี้เหมือนผมเคยเอามาไลฟ์ครั้งหนึ่งแล้ว มาเจออีกครั้งเคยมีคนถามนะครับผมเลยเอามาลงดูนะครับแต่ผมหาไม่เจอเพิ่งเจอนะครับเป็นรายการที่14นะครับ พร้อมเลี่ยมพลาสติกเลยนะครับ รายการที่15เป็น เขาเรียกตะกรุดกลุ่มนะครับแต่ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนี่เป็นครูบาอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ นี่นะครับเป็นตะกรุดกลุ่มนะครับแต่เป็นสายครูบาทางเหนือนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับเพราะมีหลายครูบานะครับ ครูบาวังก็มีครูบาสร้อยก็มีเยอะนะครับแต่อันนี้ผมไม่ทราบแน่ชัดก็เลยไม่อยากบอกนะครับนี่รายการที่15รายการที่16เป็นเหรียญจอบนะครับจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงออกเขียวเลยนะครับ มีตอกเลข2ที่ก้นนี้นะครับ ด้านล่างนะครับเลข2ไทยนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อไปจอบรุ่น2นะครับ รายการที่16รายการที่17เป็นเหรียญนะครับ เขียนว่า10 กุมภาพันธ์51นะครับ ข้างบนก็เป็นแบบนี้นะครับอ่านเป็นฉายานะครับ เป็นหลวงพ่อ เขียนว่าวัดไผ่ล้อมนะครับผมไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับเหรียญใหญ่นะครับเป็นรายการที่17นะครับ เหรียญพลาสติกมาเลยนะครับ เหรียญวัดไผ่ล้อมนะครับรายการที่18เป็นผ้าเนื้อดินสีดำนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆพระโคนสมอนะครับแต่ผ้านี้ไม่ได้ตัดมานะครับ แต่พิมพ์ทรงคล้ายๆยอดขุนพลทางนั้นนะครับ เนื้อหาดีนะครับเป็นเนื้อดินเผาสีดำนะครับเป็นรายการที่18รายการที่19เป็นนางพญานะครับ ไม่ได้ตัดปีกนะครับเป็นเนื้อผงสีขาวนะครับ เนื้อผงหรือเนื้อดินเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะครับเป็นรายการที่19มีมวลสารนะครับมีมวลสารดูว่าเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับแต่ไม่ได้ตัดปีกไม่ทราบที่นะครับรายการที่20เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอีกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อ ขนาดเล็กหน่อยลงมานะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านดีนะครับ ด้านก้นมีอะไรตอกไหมครับเดี๋ยวดูให้นะครับ ไม่มีตอกนะครับเป็นการหล่อไม่เต็มเฉยๆมีรอยนะครับไม่ใช่ตอกโค้ดนะครับ เท่ากับองค์นี้ไม่มีตอกนะครับรายการที่20รายการที่21เป็นพระเนื้อผงค่อนข้างจะเก่านะครับ หนามากเลยนะครับเนื้อแบบปึกปักมากแต่ผมไม่ทราบที่นะครับ เป็นรายการที่21นะครับ รายการที่22เป็นสังฆจายนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก้นตะไบเก่านะครับ ตะไบกลืนหมดแล้วนะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับไม่ทราบที่นะครับแต่พิมพ์ทรงถ้าเกิดมีก้นแบบนี้นี่คล้ายๆจะเป็นวัด ท่ามาไฟของพิจิตรนะครับแต่นี่ไม่มีนะครับก้นเรียบนะครับ เนื้อเก่านะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นรายการ22รายการ23เป็นเหรียญนะครับเหรียญสามฉัตรข้างหน้านะครับ ด้านหลังเป็นช้างกงจักรนะครับ เหรียญค่อนข้างใหญ่นะครับเคยได้มาบ่อยปิดไปหลายครั้งนะครับนี่ได้มาใหม่นะครับความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งเลยนะครับนี่เป๊ะๆเลยได้มาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญค่อนข้างจะสวยงามนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับหรือว่าเป็นเหรียญอะไรสักอย่างผมไม่ทราบนะครับ ขอบฟันเฟืองนะครับ ขอบสตางค์นะครับเป็นรายการ23ครบ23รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการพิเศษรายการที่24นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เนื้อเหลืองๆอย่างนี้นะครับนานๆนะครับตะไบหลังตะไบก้นนะครับ อันนี้300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่24นะครับรายการพิเศษนะครับ รายการที่25เป็นพระปกเนื้อดินเผานะครับค่อนข้างเก่านะครับ เลี่ยมพลาสติกโบราณมาอย่างนี้เลยนะครับ พิมพ์ทรงเนื้อหาค่อนข้างดีนะครับพิมพ์ไปเหมือนพิมพ์พระงั่วอยุธยานะครับ ความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ1นิ้วเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปกเนื้อดินนะครับ เอาว่าไม่ทราบที่นะครับเนาะแต่ว่าเก่าดีนะครับเลี่ยมพลาสติกพร้อมนี่ก็300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับรายการที่25นะครับ รายการที่26เป็นผ้าเนื้อดินนะครับค่อนข้างจัดนะครับเป็นผ้าขุนแผนใบพุทรานะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะครับมีกระเทาะนะครับมีรอยตรงข้างมุมนี้นะครับนี่ แหว่งไปนะครับแต่เนื้อหาจัดจ้านนะครับนี่รายการที่26ก็เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบ26รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ท่านดูให้ชอบแล้วก็ปิดไปนะครับขอบคุณครับ